เรื่องตำรวจกองปราบ
ค่ะ
ร่วมกับตำรวจน้ำ
ค่ะ
ไปจับกุม เรือห้าลำจับมาจากกลางทะเล
ค่ะ
ลากเข้ามาแล้วดำเนินคดีเรื่องน้ำมันเถื่อน
อืม ค่ะ
โอ้โหมัน
เป็นเรื่องเป็นราวนะตอนเนี้ย
มัน มันยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกนะ
ค่ะ
มันเกิดประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ตำรวจกองปราบตำรวจน้ำ ไปจับเรือทั้งห้าลำมาจากไหน
อืม
จับมาจากไหนไปจับที่ไหน
ค่ะ ค่ะ คนจับอะรู้
จับนอกราชอาณาจักรหรือเปล่า
ค่ะ
จับนอกเขตทะเลไทยหรือเปล่า
นั่นแหละประเด็นคือจับนอกเขตทะเลไทยหรือเปล่า
โอเค ถ้าจับนอกเขตทะเลไทย
อืม
แล้วล่ากเข้ามา แล้วตั้งข้อหาพยายามค้าน้ำมันเถื่อน ไอ้ข้อหาพยายามค้าน้ำมันเถื่อนมันมีหรือไม่มันทำได้หรือไม่มันตั้งได้หรือไม่
ยากนะ เออ ตั้งไว้ก่อน
ค้างไว้
ตั้งไว้ก่อน
ค้างไว้เป็นประเด็นนะ
ค่ะ
ค้างไว้เป็นประเด็นนะ
เดี๋ยวค่อยคิดต่อตรงนี้ อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องไอ้คดีเรือน้ำมันทั้งห้าลำ ผมอยากจะปูพื้นเป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อความเข้าใจในการติดตามนะ ผมอยากให้คุณผู้ชมคุณฟังแยกเป็นสองคดีนะ แยกเป็นสองคดีที่มันคู่ขนานกันไปนะคดีที่หนึ่งก็คือคดีน้ำมันเถื่อน ไปลากมาจากทะเลนอกเขตประเทศไทย เอาเข้ามา แล้วตั้งข้อกล่าวหาพยายามค้าน้ำมันเถื่อนมันทำได้หรือไม่ อีกหนึ่งคดีคู่ขนานกันไปก็คือคดีขโมยเรือของกลาง
อ่า
ถูกไหมมันต้องแยกเป็นสองคดีนะ
ถูกต้องมันมันคนละคนละส่วน ใช่แยกเป็นสองส่วน
มันต้องแยกเป็นสองคดีนะ แนวในการดำเนินคดีมันคนละแนว
ค่ะ
นะโอเค นาทีนี้ผมจะพูดเฉพาะคดีที่หนึ่งคดีน้ำมันเถื่อนก่อน
ค่ะ
ไปจับที่ไหนจับนอกเขตทะเลไทยหรือไม่ ถ้าเช่นนั้นจับได้อย่างไร
อืม
จับมาแล้วตั้งข้อกล่าวหาพยายามค้าน้ำมันเถื่อนมันจะตั้งข้อกล่าวหาพันอย่างนี้ได้หรือไม่พยายามค้าน้ำมันเถื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะแต่ก่อนอื่นนะ
มาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน
มาทำความเข้าใจกับ
น่านน้ำ
เขตของทะเล
ทะเลหลวง
มาทำความเข้าใจกับเขตของทะเล
นี่
โอเค ล่างสุดล่างสุดก็คือแผ่นดินใหญ่
ค่ะ
ดูนะดูนะ
ผืนแผ่นดิน
ล่างสุดก็คือ แผ่นดินใหญ่ก็คือบนบก
ค่ะ
ทะเลส่วนที่เขาเรียกว่าทะเลอาณาเขต
หรือน่านน้ำไทยฮะ
หรือทะเลที่อยู่ในเขตประเทศไทยหรือน่านน้ำไทยศัพท์เป็นทางการเขาเรียกทะเลอาณาเขต
เขาเรียกน่านน้ำ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ศัพท์เราเข้าใจง่ายๆ คือน่านน้ำไทย อืม
กรณีประเทศไทยก็เรียกว่าน่านน้ำของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
รัฐบาลประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ในทะเลตรงนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ วัดจากแผ่นดินออกไป
อำนาจอธิปไตยนะจากแผ่นดินใหญ่ นับไปในทะเล
สิบสองไมล์ทะเล
สิบสองไมล์ทะเลจากฝั่ง
เป็นเขตน่านน้ำไทย
จากฝั่งที่จริงเขามีเส้นฐาน
ใช่ค่ะ
แต่พูดกันไปแล้วเทคนิคมันเยอะประเดี๋ยวจะสับสน
เอาเข้าใจจากแผ่นดินแล้วกันอืม
จากแผ่นดินนับไปในทะเลสิบสองไมล์ทะเล เรียกว่าทะเลอาณาเขตเป็นน่านน้ำของประเทศไทย
ค่ะ
ประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยเต็มร้อยเหนือทะเลตรงนี้
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ถัดจากทะเลอาณาเขตเขาเรียกว่าทะเลเขตต่อเนื่อง
ก็วัดออกไปจาก สิบสอง ไมล์ทะเลของเราออกไป ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเล
เขตต่อเนื่องมันอยู่ตรงไหนถ้านับจากชายฝั่งนับจากแผ่นดินใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นับจากบก
ขึ้นไป
มันก็ขึ้นไปมันออกไปยี่สิบสี่ไมล์ทะเลเอากันอย่างนี้ดีกว่า เขตทะเลต่อเนื่อง มันอยู่ต่อจากทะเลอาณาเขต
ค่ะ
นับออกไปจากทะเลอาณาเขตสิบสองไมล์ทะเล
สิบสองไมล์ทะเลอ่ะ ท่านไม่ได้นับจากแผ่นดิน อืม
ถัดจากเขตทะเลต่อเนื่องเขาเรียกว่า ทะเลเขตเศรษฐกิจจำเพาะ
นี่ไง เราได้ยินคำนี้ใช่ไหม
หรืออี อี แซด
ค่ะ
ย่อจากอะไรช่างมันเถอะ
เขตเศรษฐกิจจำเพาะละกัน ยังจำยากเลยเนี่ย
นะนะทีนี้ไอ้เขตเศรษฐกิจจำเพาะ ขอบเขตมันอยู่ตรงไหนขอบเขตมันแค่ไหนก็แค่นี้นับจากแผ่นดินไปจนกระทั่ง
อืม
ถึงสองร้อยไมล์ทะเลนั่นแหละนั่นแหละคือสิ้นสุดเขตเศรษฐกิจจำเพาะ
แต่วัดถัดออกไปจาก ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเลจากแผ่นดินที่มันเขตต่อเนื่อง ถัดจากตรงนั้นออกไปถึงจะเรียกเขตเศรษฐกิจจำเพาะใช่
ดูบนจอเห็นนะดูบนจอเห็นนะ จากแผ่นดินใหญ่ถัดไปเป็นทะเลอาณาเขตสิบสองไมล์ทะเล
ใช่ค่ะ อืม
ถัดไปเป็นทะเลเขตต่อเนื่องอีกสิบสองไมล์ทะเล
ค่ะ
ถัดจากเขตทะเลต่อเนื่องเป็นเขตทะเลที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะ อีอีแซด
อืม
โอเค ทีนี้ อำนาจอธิปไตยเนี่ยของรัฐบาลไทยมีเฉพาะทะเลอาณาเขตสิบสองไมล์ทะเล พ้นจากนั้นในบริเวณทะเลเขตต่อเนื่อง ไม่มีอำนาจอธิปไตยแต่มีสิ่งที่เขาเรียกกันในทางระหว่างประเทศว่าสิทธิ อธิปไตย
ค่ะ
สิทธิอธิปไตยในเขตทะเลต่อเนื่องหมายความว่ารัฐบาลไทยสามารถที่จะ ออกมาตรการอะไรอย่างไรเข้าไปควบคุม การกระทำ ในสิ่งที่เป็นความผิดในทางกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่นคุณมาค้าของเถื่อนคุณมาขนน้ำมันเถื่อนแถวๆเขตทะเลต่อเนื่องแม้อยู่นอกน่านน้ำไทยแม้อยู่นอกทะเลอาณาเขต แต่รัฐบาลประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยในการเข้าไปจับกลุ่ม
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆพ้นจากเขตทะเลต่อเนื่องมันจะเป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะใช่ไหม
อ่ะยกตัวอย่าง ใช่ค่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ก็ยังมีสิทธิอธิปไตยแต่เป็นสิทธิอธิปไตยที่มัน น้อยกว่ากระชับกว่าแคบกว่า สิทธิอธิปไตยในเขตทะเลต่อเนื่อง
อืม
เพราะเขตเศรษฐกิจเฉพาะรัฐบาลประเทศไทยมี มีมีสิทธิ์เพียงแค่การเข้าไปสำรวจ และใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรทางทะเล เช่นไปสำรวจน้ำมันเช่นอะไรต่อมีอะไร และไอ้เขตเศรษฐกิจเฉพาะเนี่ยมักจะมีปัญหาก็คือมักจะมีปัญหาไปทับซ้อนกับ เขตเศรษฐกิจเฉพาะของประเทศอื่นๆเช่น
ค่ะ
อี อี แซด ของประเทศไทยไปทับซ้อนกับ อี อี แซด ของมาเล
มาเลพื้นที่ทับซ้อนไง
ไปทับซ้อนกับอี อี แซด ของเวียดนามไปทับซ้อนกับ อี อี แซด ของเขมรดังนี้เป็นต้นในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยที่มักจะมีปัญหาเป็นหนึ่งนิดโอเคถามว่าเรือทั้งห้าลำเนี่ยตำรวจน้ำตำรวจกองปราบไปจับมาจากไหนไปจับมาจากบริเวณที่เป็นเขตเศรษฐกิจ
อืม เศรษฐกิจจำเพาะ
จำเพาะ อี อี แซด มันก็มีคำถามในเชิงกฎหมายไปจับเขาได้เหรอถ้าคุณจะจับ
อืม
เรือน้ำมันเถื่อน ในเขต ทะเลอาณาเขตคุณจับได้ในเขตทะเลที่เป็นเขตต่อเนื่องคุณจับได้ อธิบายไปแล้วนะแต่คุณไปจับในเขตเศรษฐกิจเฉพาะคุณจับได้เหรอ
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะที่ ที่ที่ที่ยังมีคำถามว่าทับซ้อนอยู่ ระหว่างไทยกับเขมรกับเวียดนามหรือไม่
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
จับได้ไหมแล้วลากเข้ามาในเขตทะเลไทยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทยทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
อันอันนี้อันนี้มันก็เป็นประเด็นไง
อ่าแต่เป็นข้อมูลเป็นข้อมูลให้รู้และเข้าใจข่าวนี้
ค้างไว้ก่อนผมค้างไว้ก่อนนะ ผมค้างไว้ก่อนนี่ผมปูพื้นข้อมูลเพื่อให้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งแต่คราวนี้แต่คราวนี้แต่คราวนี้ในเรื่องของในเรื่องของน้ำมันเถื่อน
ใช่
ในเรื่องของเรือค้าน้ำมันเถื่อนซึ่งมันก็ไปเกยๆกับเรื่องขโมยเรือของกลางนะ
ใช่ค่ะหรือของการที่ถูกขโมยออกไป
เท่าที่ทราบต่อไปนี้คือข้อมูลจากแฟ้มตำรวจก็แล้วกันตำรวจชุดไหนผมไม่บอกเดี๋ยวเขาเดือดร้อน
ค่ะ อ่าบอกไม่ได้อย่าไปบอกแต่เอาเป็นว่าจากแฟ้มตำรวจยืนยันได้แล้วกันอืม
นะ โอเคเอาขึ้นจอนะ
ค่ะ
จอที่จะออกห้าหมายจับ
ค่ะ
อธิบายกันนิดหนึ่งเรือห้าลำเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกประกอบด้วยเรือสามลำกลุ่มที่สองประกอบด้วยเรือสองลำ
ค่ะมีน้ำมัน ค่ะ
ไอ้ที่มีน้ำมันก็คือสามลำแรก
ค่ะที่ถูกขโมยไปอ่ะ
สองลำหลังไม่มีน้ำมันเป็นเรือเปล่า
ใช่ค่ะบางทีบอกไว้ขนถ่ายน้ำมันต่อจากเรือ
ๆสามลำแรกที่มีน้ำมัน เป็นเรือขนน้ำมันโดยเฉพาะเลยเป็นเรือบรรทุกน้ำมันโดยเฉพาะเลยที่ชื่อ
ค่ะ
เจ พี ที่ชื่อ Sea Horse ที่ชื่อดาวรุ่ง
แล้วก็ดาวรุ่ง
ไอ้สามลำเนี่ยเป็นของโจ้ปัตตานี
อืม
แต่อีกสองลำที่เป็นเรือเปล่าๆชื่อเรือบอโชคบุญชูเก้าเรือกำไรเงินเป็นเรือของ
กับเรือกำไรเงินอืม
หนุ่มเพชรบุรี
อืม
ข้อสันนิษฐานและมีความน่าจะเป็นก็คือหนุ่มเพชรบุรีเอาเรือเปล่าๆสองลำ วิ่งออกไปรับน้ำมันจากเรืออีกสามลำของโจ้ปัตตานี
ค่ะ
แต่ไปรับกันในบริเวณที่เป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือไม่
ก็ช่วยขนถ่าย กลางทะเล อืม
ค้างไว้เป็นประเด็นนะโอเค
ค่ะ
ในการเข้าไปจับกลุ่มในการเข้าไปจับกลุ่มสามารถจับกลุ่ม ลูกเรือ ที่จริงมันยี่สิบแปดคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะยี่สิบแปด
อืม
บนจอยี่สิบหกใช่ไหมครับ
ใช่ต้องยี่สิบแปดค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแก้สดๆแก้กันอากาศ
เราแก้สดๆเลยค่ะ ขออนุญาตแก้สดๆ
แก้กันอากาศเลย
อืม
บนจอยี่สิบหกจริงๆก็คือขณะที่เข้าจับกลุ่มเรือทั้งห้าลำจากเขตเศรษฐกิจจำเพาะและเผลอๆจะทับซ้อนกับทางเขมรด้วยนั้นนั่นนะครับ
ยี่สิบแปด อืม
ก็สามารถจับกลุ่มควบคุมตัวลูกเรือทั้งห้าลำได้รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปดคนด้วยกัน
เรือห้าลำ
โอเค
อืม
หลังจากจับเข้าไปแล้วมันก็จะมีทีมงานระดับแกนรวมสามคนด้วยกันของโจ้ปัตตานีของหนุ่มเพชรบุรีวิ่งเข้ามาขอพยายามที่จะขอเคลียร์
ค่ะ ขอเคลียร์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
กับทางตำรวจ
ตอนถูกจับใหม่ๆ อืม
สามทีมงานระดับแกนของโจ้ของหนุ่มที่พยายามพยายามจะเข้ามาเคลียร์นั้นหนึ่งในสามก็คือเล็ก
ค่ะ ชื่อเล็ก ได้ยินชื่อเล็กใช่ไหม
หนึ่งในสามก็คือเล็ก
เล็กคือใคร คนสนิทของโจ้ปัตตานี
จากแฟ้มตำรวจ ขยายผลจนถึงขั้นกำลัง จะไปขอออกหมายจับรวม ห้าหมายจับด้วยกันแก๊งโจ้แก๊งหนุ่มประกอบด้วยหนึ่งโจ้ปัตตานี
ค่ะ
โจ้ปัตตานีมีหมายจับบานตะไทยเลยมี
อืม
มีหมายจับรอบเอวเลยแต่จับไม่ได้สักทีแต่จับไม่ได้สักที
เยอะอะแต่ก็รอดไปได้อะ รอดไปทุกคดีอะอืม
หมายจับที่หนึ่งจะจับโจ้หมายจับที่สองคือจะจับหนุ่มเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงเรามีชื่อหมดแล้วล่ะ เรามีสถานะทางสังคม ของหนุ่มเพชรบุรีด้วยล่ะ ขอให้ออกหมายจับก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยเปิด
ใช่จะเปิดให้ อืม
อีกสาม จะเป็นหมายจับ
สาม
สามทีมงานระดับแกน
ระดับแกน เล็กด้วยใช่ไหม
หนึ่งในสามก็คือเล็ก
เล็ก
หนึ่งในสามก็คือเล็ก
อืม
ส่วนยี่สิบแปดลูกเรือถูกจับพร้อมเรือห้าลำก็ก็ก็ได้รับการประกันตัวกันไป
ค่ะ
และบางส่วนก็หนีแล้ว
อืม
บางส่วนก็หนีแล้ว
เปิดไปแล้วค่ะ เรียบร้อยเข้าเขมรไปแล้วอืม
บางส่วนก็หนีแล้ว